What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันวันเสาร์ที่ 24 เดือนมิถุนายนนะครับ วันนี้เจอผมครับกับช่วง Boss Card Trading Life by เทพยากรนะครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทองคำนะครับ มีแรงเทขายกันอย่างเดียวเลยครับทองคำนะฮะได้ขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 1,958 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะครับและก็ได้ลงมาทดสอบที่ 1912 นะครับเป็นไปตามคาดการณ์ของทีมเรานะครับและปิดจบเมื่อคืนที่ 1921 นะครับ มองว่าทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดแดงแบบนี้นั้นค่อนข้างที่จะไม่สวยครับ มองว่าตอนนี้ทองคำน่าจะกลับกลายเป็นขาลงแบบเต็มตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวกับน้องจอยก่อนแล้วครับในพบกับผมในช่วงต่อไปครับ ขอบคุณครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Trading Life by เทพยากรนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 24 นะคะ มิถุนายน พศ 2566 นะคะ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดบวกในวันศุกร์ที่ 23 นะคะ ที่ผ่านมาโดยฟื้นตัวขึ้นจากการร่วงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 3 เดือน และร่วงลงมากกว่า 100 ดอลลาร์ จากระดับสูงสุดนับตั้งแต่แตะระดับสูงสุดในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ สัญญาทองคำนะคะปรับตัวขึ้นหลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นไปอย่างไร้ทิศทางโดย S&P Global นะคะเปิดเผยว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI รวมภาคการผลิตและภาคบริการเบื้องต้นของสหรัฐนะคะปรับตัวลดลงนะคะสู่ระดับ 53.0 ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคม จากระดับ 54.3 ในเดือนพฤษภาคมค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ดัชนี PMI ยังคงอยู่สูงกว่าระดับ 50 ซึ่งบ่งชี้ว่าภาคธุรกิจของสหรัฐมีการขยายตัวได้โดยขยายตัวติดต่อกันเป็นเดือนที่ 5 ดัชนี PMI นะคะได้รับแรงหนุนจากการดีดตัวของคำสั่งซื้อใหม่และการจ้างงาน แต่ความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 6 เดือนค่ะ ส่วนดัชนี PMI ภาคการผลิตเบื้องต้น ปรับตัวสู่ระดับ 46.3 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 6 เดือน จากระดับ 48.4 ในเดือนพฤษภาคม และดัชนี PMI ภาคการบริการเบื้องต้น ปรับตัวลงสู่ระดับ 54.1 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 2 เดือน จากระดับ 54.9 ในเดือนพฤษภาคมค่ะ ต่อไปนะคะไปรับชมการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคโดยคุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ขอบคุณน้องจอยสำหรับข่าวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับกราฟทองคำในรายสัปดาห์นะครับ กราฟทองคำในรายสัปดาห์นั้นนะฮะเมื่อสัปดาห์ผ่านมาเนี่ยทองคำได้ขึ้นไปทดสอบเรนเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะแนวที่ทางทีมเราเนี่ยได้ทำไว้นานแล้วนะครับ และก็ไม่ผ่านนะฮะอยู่ที่บริเวณ1958 นะครับ และก็ได้มาปิดจบแนวรับสำคัญนะครับบริเวณเส้นสีชมพูเห็นไหมฮะแนวนี้เนี่ยมีแท่งเทียนหลายแท่งเลยนะครับ ซึ่งมาชนนะครับ คิดว่าแนวนี้เนี่ยน่าจะไม่หลุดง่ายๆนะฮะอยู่บริเวณ1921 1918 แนวนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่หลุดง่ายๆนะคาดว่าสัปดาห์หน้านะครับ คิดว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับ ที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1957 ขอย้ำนะครับว่าแค่ขึ้นไปทดสอบนะฮะบริเวณ 1,957 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะและคิดว่าไม่น่าจะผ่านไปได้นะฮะคิดว่าน่าจะลงต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะชนแล้วไม่ผ่านสัปดาห์หน้าเป้าการลงในรายสัปดาห์นั้นอยู่ที่บริเวณ 1,892 เหรียญต่อทรอยออนนะครับ ขอย้ำเลยนะฮะว่า เป้าการลงสัปดาห์หน้านะฮะอยู่ที่ 1892 นะครับ ถ้าเกิดว่า ต้นทุนนะฮะหรือกองทุนเนี่ยมีแรง panic ขึ้นมานะฮะ สามารถที่จะลงไปถึง 1873 นะครับได้เลยแนวนั้นเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแนวเปิด gap กระโดดขึ้นมานะครับมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสนะครับอย่างสูงมากๆเลยนะครับที่จะไปปิดบริเวณ 1873 นะครับถึงบริเวณ 1865 บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยครับ ครับและตอนนี้นะฮะเราอยู่กราฟทองคำราย day นะครับมองว่าทองคำราย day นั้นบริเวณเส้นสีแดงเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญนะฮะอยู่ที่ 1912 1914 นะครับทองคำเมื่อถึงแนวรับสำคัญแล้วเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับเข้าไปนะครับและปิดจบเมื่อคืนศุกร์ที่ 1921 นะฮะมองว่าวันจันทร์เปิดตลาดมาเนี่ยทองคำนะครับก็มีโอกาสเช่นเดียวกันครับที่จะมีแรงซื้อเข้าไปนะฮะไปทดสอบที่บริเวณ 1,936 เหรียญต่อทรอยออนอีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสอย่างสูงเลยนะฮะเพราะว่าต้องขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ 1937 แนวนี้เลยนะครับบริเวณใกล้กับเส้นสีเขียวที่ทางทีมเทพยากรเราขีดไว้เป็นแนวต้านนะครับและคาดว่านะครับถ้าเกิดว่าวันอาจารย์อังคารนะฮะทองคำนะครับปิดต่ำกว่าบริเวณ 1,909 เหรียญเนี่ยมองว่าทองคำนะฮะก็จะมีเป้าถัดไปเนี่ยในการลงนะฮะอยู่ที่บริเวณ 1878 บริเวณเส้นสีขาวนะฮะหรือว่าแถบน้ำเงินนะครับที่เราให้ไปนะครับเมื่อเรามาดู indicator ต่างๆนะครับไม่ว่า RSI Stochastic หรือ MACD นะฮะก็บอกว่าทองคำตอนนี้นะฮะ อยู่ในฝั่งขายจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า indicator RSI Stochastic รวมถึง MACD เนี่ยอยู่ในโซนของ ของหมีครับหรือว่า bearish momentum นะฮะแนวนี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ย indicator เริ่มอ่อนแรงแล้วนะครับคาดว่าเนี่ยแรงซื้อค่อนข้างจะไม่มีนะครับถ้าเกิดว่าทองคำ rebound ไปตามคาดการณ์จริงๆนะฮะบริเวณ 1930 กว่าๆนะครับก็ควรที่จะเปิดหน้าฝั่งขายนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะครับเราให้แนวต้านสำคัญ trend line เส้นสีเขียวแนวนี้ไปนะฮะเห็นไหมฮะทองคำได้ขึ้นมาชนแนวต้านสีเขียวทุกครั้งเลยนะฮะและเมื่อคืนวันศุกร์นะครับก็ปิดจบที่แนวต้านสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับมองว่าส่วนที่เกินไปเนี่ยก็เป็น false signal ของทองคำนะฮะที่เป็นสัญญาณหลอกนะครับหลอกให้ลงทุนเนี่ย follow buy ซื้อไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์ต่างๆเนี่ยยังเป็นเทรนด์ขาลงอยู่นั่นเองนะฮะทองคำราย4ชั่วโมงนั้นนะครับมองว่าถ้าเกิดว่าทองคำราย4ชั่วโมง หลุดแนวรับสุดท้ายบริเวณ 1912 ทองคำก็จะลงต่อนะครับตามที่เราให้สัญญาณกันไว้ว่าถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะ rebound ขึ้นไปบริเวณ 1,930 เหรียญก็ให้ขายนะฮะถ้าเกิดหลุด 1912 เนี่ยทองคำนะฮะก็จะพบกับ new low ใหม่นะฮะอยู่ที่บริเวณ 1873 ถึง 1878 แนวนี้นะครับซึ่งเป็นแนวรับในราย 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับผมโชคดีอัครบูลสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.